กูถ่ายวิดีโอกูถ่ายวิดีโออยู่
สวัสดีครับ
มันกำลังจะขึ้น
วันนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ชิงช้าสวรรค์เหี้ยน่ากลัว
ชิงช้าสวรรค์คอนเท นต์ ไอ้ยี่มันกำลังจะขึ้น
ดูครับดูดูดูวิวดูวิว เย
มีมีมีค้นกลัวร้องกรี๊ดเมื่อกี้
ฮัลโหลไงเธอ ไม่กลัวครับผมชิว
โอ้โหเมื่อกี้มันกรี๊ด
สุดยอดสุดยอด
ตรงนี้วิวสวยมาก
โอ้ดูองค์พระครับ
ๆไม่ได้มาด้วยกันจ้ะ
โอ้ยกิดยืนเลยเหรอ
สั่งอะไรอ่ะ
หมอน้อยยืนเลยเหรอ
ขอสามคำครับ
ชิวๆอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ มากับพวกนี่แหละไอเดียไอกิจออน แต้ว
เสียวอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนนี้มันกำลังสั่น
มีเบอร์หน้าไหมกดกดเบอร์หน้าให้หน่อยดิ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองสองศูนย์ ใครอ่ะ
ตายค่ะ
เหี้ยโคตรสูงโคตรสูงเลยดูดิดูดิ
คือถ้ามองไปข้างหลังมันจะเสียวอ่ะ
สูงอ่ะ
สองสองศูนย์ใช่ไหม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ว้าว
จ้ะ
โอ้ย
เย้
เหี้ยโยก
มันสูงสุด
มืดมืด
โอ้ยกูไม่อยากมองแต่กูอยากถ่ายรูป
จุดสูงสุดแล้วครับ